ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดบ้านคนดัง สุดรันทด เปิดบ้านทหารกล้า พลีชีพปกป้องแผ่นดิน อยู่กระต๊อบน้ำไฟไม่มี ฝันอยากสร้างบ้านใหม่ให้แม่ จากกรณีเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาในบริเวณพื้นที่แนวชายแดนในช่วงที่ผ่านมานี้ ทำให้ไทยได้สูญเสียวีรบุรุษทหารกล้าที่พลีชีพปกป้องแผ่นดิน รวมถึงประชาชนผู้บริสุทธิ์จากเหตุการณ์ปะทะดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยหนึ่งในผู้ที่จากไปคือสิบตรี ธัญชนะกระจ่างทอง ทหารกล้า จากจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้เสียชีวิตในหน้าที่อย่างกล้าหาญและสมศักดิ์ศรีชายชาติทหาร ต่อมาหลังจากการเสียชีวิตของทหารกล้า มีภาพพิธีไว้อาลัยและบ้านพักของครอบครัวได้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ สะท้อนถึงสภาพความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แต่ซ่อนไปด้วยความยากลำบากและขาดแคลน บ้านหลังเล็กที่สร้างจากไม้เก่าและสังกะสี มุงด้วยผ้าใบกันฝน ซึ่งบ่งบอกถึงความลำบากของครอบครัวทหารกล้า ที่ต้องสูญเสียเสาหลักของบ้านไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ทั้งนี้ประชาชนชาวไทยในโซเชียลต่างร่วมไว้อาลัยให้กับทหารกล้าผู้เสียสละ ยอมแลกเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย พร้อมเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งช่วยเหลือดูแลครอบครัวของผู้เสียสละอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะในด้านที่อยู่อาศัยและการศึกษาของสมาชิกครอบครัว เพื่อให้คุณงามความดีของวีรชนทหารกล้าไม่สูญเปล่า ข้อคิดเห็นสุดสะเทือนใจและสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดของครอบครัวทหารกล้าผู้เสียสละ ชีวิตที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อ กลับไม่มีแม้แต่บ้านที่พออาศัยได้ เหตุการณ์นี้ควรปลุกสำนึกให้สังคมหันมาเห็นคุณค่า และตอบแทนผู้เสียสละอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ควรร่วมมือกันให้ความช่วยเหลือ ให้ความเป็นอยู่ของครอบครัววีรบุรุษไม่ต้องอยู่ในความลำบากอย่างนี้อีกต่อไป ความฝันเล็กๆที่อยากสร้างบ้านให้แม่ ไม่ควรเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับครอบครัวของผู้ที่พลีชีพเพื่อชาติ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ